ค่อยขอถามหน่อยคำแจ็ค
ครับ
เจ้าคิดยังไงเอารองเท้าคู่นั้นให้ผัวค่อยใส่
ผมคิดว่าพี่เพชรมีความเหมาะสมที่สุดสำหรับรองเท้าคู่นั้นเพราะรองเท้าคู่นั้น
เออ เออ เออ
เพราะรองเท้าคู่นั้นมีความ มีความเหมาะสมมากๆเพราะพี่เพชรเนี่ย
เออ
มีความยาว
เออ
อืม
มีความยาวเดี๋ยวยาวก่อน
ใหญ่
อ่ะอ่ะอ่ะ
มีความยาว
เออ
อืม
พอยาวเสร็จพี่
อืม
เออ
แล้วรูปทรงหุ่นพี่เพชรเหมือนกับทัศนกวดทุ่งสมัยนั้น
อืม
เออเออ
ฮะ
อ๋ออ๋อยุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าศูนย์
เออ
ทัศนกวดทุ่ง
เออ
จำจำพ่อแมนก่อนที่ยืนบ้านวิ่ง บัดนั้น
ไหนไหน
นี่
ขามันเป็นไง
ถ้ามันว่อนเท้าใส่
นี่นี่แบบนี้
เออโอ
นะ
เลยนี่พี่แบบนี้เล้ย
ยืนก็ยืนยุ่งสินะ
พี่คิดดู
เออเออ
เพื่อนก็เจ้านั่งก่อนยืนยุ่งสิ
พี่คิดดู
เออแล้วไง
บาดนี้
ผมไปเราเป็นเราเป็นทีมลีอา
อืม
เออ
เป็นสาย healthy
เออ
ออกกำลังกาย
เออ
ทุกคนนั่งข้างนอก
เออ
อืม
เกี่ยงกันลงสนาม
เออ เพราะอะไร เพราะอะไร
เพราะว่าไม่ไหวลิ้นห้อย แต่โฟกัสที่
นี่
เออ
รองเท้าพี่เพชร
เออฮะอะไร
นี่ วันนั้น
เออ
อ่ะ
คู่แรกเพื่อนเอารองเท้าไม่ค่อยใส่
เออเอ้ยเจ้าย้อนแสงเจ้ามาทางนี้เออย้อนแสงย้อนแสงเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็นหน้าและอาการ
รองเท้า
เอออ่ะ
รองเท้าแตกดุก
เออ
พี่แจ๊คเอารองเท้าไม่ค่อยใส่คู่นั้นถือว่าสวยอยู่
เออ เออ
ใช่
พอค่อยใส่เข้าไปแต่ชุด
เออ
ไปเตะบอลวันนั้นเนาะ
สีดำสีดำ
เออ ข้างบนก็โอเคอยู่แหละ
โอเคเลย
อืม
พ่อข่อยย่างมันได้รู้คนมาเนี่ย
เดี๋ยวค่อยค่อยคิดว่าเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเด็กลงอนุบาลหมีน้อยอ่ะ
แล้วบาดนี้ข่อยย่าง ข่อยย่างยังไงหูบ้างมันนะ
ฮะ
เครื่องย่างน้องเท้าแตก ใช่ไหม
เออ
ที่ไปเตะที่แรงท่านก็ยุติ
แล้ว
เออ
แล้วทีนี้รองเท้าคู่นั้นเราจำใจต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
เออ
แต่ผมก็กลับไปเอาคู่ที่เหมาะสมที่สุดเท่าที่ผมเคย
เออ
มา
เห็นมา
ไม่
อืม
มันคือรองเท้าที่มีความ
เดี๋ยวค่อยทีลงรูปให้ดู เดี๋ยวค่อยทีลงรูปให้ดู
พี่พี่พี่นึกนึก
เออดูขาดูขา
นึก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 ถึงอย่างนี้นะพี่พี่นะ
เออ
อืม
ทัดหน้าตะกรวดทุ่ง
อืม
เออ
ว่ามาจากไหนเป็นใครไม่สำคัญหรอกว่ามาจากไหนมันไม่สำคัญหรอกโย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 
เออ เอ อเอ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 อ เออเออ
อ่ะ
แล้วไง
อย่างนี้เลยพี่เอาโยโย่ไหม
อ่ะเยอะๆเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้า
ฮะ
ลองตัดแล้วแป๊บ
พอที่ถามพี่แจ๊คได้บาทเนี่ย
เออ
เจ้าล่องสนามมือนั่นเจ้าแลนน้ำบอลจะชวนบอลจักยา
ครับผม อ่าสองเทือ
เออ
สองเทือนี่
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ซุ้มตอนออกสนามเดียวไปเก็บบอลวัทุม
เดี๋ยว
แล้วบาทนี้อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูก่อนค่อยค่อยข้องใจเสียงหัวเราะฝั่งนู้นน่ะมันเป็นยัง
แล้วแล้วบาทนี้อัน
อ่ะ
มันติดตา
พี่เพชรพี่เพชรยืนอยู่ซื่อได้เหมือนนั้นนะยืนอยู่ซื่อจักเสีย
ครับ ใช่
เออ
บอลหน้าเนี่ย
บอลมาพี่เพชรเลยสัมผัส
ได้สมัครบอลไม่ได้เรียนบอลไม่ได้ไปยากได้บอล
เออ
ผมถามพี่ต้าว่าพี่ต้าลงไหมพี่ต้าก็ออกมาแบบลิ้นห้อย
เออ
อืม
โดนโดนกี่ครั้งโดนบอลกี่ครั้ง
โดนกี่ครั้ง
สอง
สองครั้งอ่า
สอง อ่ะเดี๋ยวที่เห็นภาพสวยหรูทั้งหมดเจ้าสร้างภาพ มันมา
ไม่ผมบอกว่า
เออ
เราเหลือคนหนึ่งนะทีมเรา
เออ
อืม
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นพี่พี่เขายังไม่มาพี่เขายังไม่มา
เออ
พี่เขายังไม่มาพี่กลับตามมาทีหลังจะลงแบบเป็นทีมฟูทีมฟูทีม
เออ เดี๋ยว ค่อยถามจากใจจริงเหอะเจ้าอายเขามั่งไหม
ครับ
เดี๋ยวถ้าว่าข่อยน้ำตาข่อยสิไหลเด้
เออเรื่อง
ที่มาทีหลังเนี่ยอัน
เออ
บอลก็บ่ได้เตะน้ำเพิ่นไปถ่ายรูปน้ำเพิ่น
เออ
แล้วเมื่อวานรองเท้าข่อยนะ
อันพี่เพชรพี่เพชร
เออ
ไปเยือนจังจริงเหรอ
พี่เพชร
โอ้โห
ว่ามาจากไหนอ่ะเป็นใครไม่สำคัญหรอกอ่ะ
รอก็มูตา
โอ้
ว่ามาจากไหนอ่ะเป็นใครไม่สำคัญหรอกเอ๊ะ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 
โยโย
ค่อยค่อยถามเจ้าเนี่ยเจ้าอายเขาบ้างไหม
คืออายอยู่พี่แต่ว่าเกียร์สัมเกียร์
บ่มีคนเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดตอนเริ่มแรกที่เด็กน้อยมันเห็นสิเห็นรองเท้าพี่เพชรน่ะ
ฮะ
อืม
นะพูดให้ฟังหน่อย
เออเด็กน้อยมันว่าไง
เร็วเร็วเร็ว
มันเป็นไปได้ยังไง มาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ผมผมถามพี่
เสียดายสายอาชีพกว่านี้เอาข่อยไปขานะ
พี่ ที่ทีม ทีมเราเหลือเหลือพี่เพชรพี่เพชรจะลงไหมพี่ต้าบอกว่าพี่เพชรบอกว่าได้สัมผัสบอลแล้วไม่ลงแล้ว
เออ เออ
ผมว่าพี่เพชรไปสัมผัสตอนไหน
อืม
บอลออกจากสนามแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วก็มีเสียงเด้
เออ
เก็บบอลไหนเนี่ย
เออ เดี๋ยวบอลแนนบาวเดี๋ยวละเมอคืนเนี้ย
แล้วหัวได้ยิน
เออ พัดหัวเล่นหรือหัวจริงคำแจ็ค
อันนั้นหัวอันนั้นหัวน่ะ
พี่เอาถ้าถ้าพี่พี่ทันนะ
อันนี้ก็เป็นอะไรอย่างกับเขาเนี่ยฮะ
พี่นัท
ฮะ
ถ้าพี่พี่ทันนี่ลองตะแลบแป๊บ
เหรอ
ไป search ดูได้เลยลองตะแลบแป๊บ
เหรอ
สมัยนั้นยุคไอ้ตั๊กบริบูรณ์ยังตัวเท่านี้อยู่เลย
อ่ะขออีกทีขออีกทีแม่เขา
เมื่อมาจากไหน
เออ
เป็นใครไม่สำคัญหรอกเมื่อมาจากไหน
เดี๋ยวบอลแนนเก็บอาการเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรารุ่นเก้าศูนย์ยุคเก้าศูนย์
ไปเรียนเที่ยวรถ
ไม่ เดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนเอาแบบนี้ก่อนเลย
นี่นี่นี่ตอนตอนนั้นถ่ายรูปเด้
ฮะ เออ
เพราะว่าเขารู้แล้วว่า
เออ
คอยเป็นเป้าสายตา
อ่า
เออ
เพราะว่า
รองเท้าข่อยเด่นกว่ามูในสนาม
เออ เออ
โอ้ยรุ่นก็เจ้าสาลงเตะบอล
มากขนาดเนี้ย
มาขนาด
โอ้ข่อยก็ย่างอยู่นะบอล
เดี๋ยว เออเดี๋ยว
เขาเจ้าก็เบิ้งข่อยบันเบิ้งผู้เดียวละบันเนี่ยเอ้า
เออ เออ
บ่เคยเห็นบ่กันลงสนาม
เออ
เออโอ้ย
นี่ ยิงที่เด็ดเด้อนะว่า
ไม่ปานเจ้าของหล่อขนาดแต่เบารองเท้า
แล้วบาดนี้
อืม
พ่อที่ถ่ายรูปจบงานจบ
อ่า
เออ
ภารกิจกัน
เออ
ข่อยอุตส่าห์ไปดีงานยังสิไหม
เออ
นี่ข่อยนั่งยังที่นี่
เออ เออ
ไม่
ข่อยอุตส่าห์
อาศัยความขายาวบางรองเท้าตัวเอง
เสียงเกือบไปไว้ แล้วบาดนี้ต้องตัวตากล้อง
เออ
นี่นี่
ผู้ใดเป็นตากล้อง
นี่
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 นี่โอ้ยเดี๋ยวเจ้าทำผัวค่อยได้ยังไง
กันหัวก็กสิบ่ว่าเสียงดอก
มัน เป็น character
เพราะว่าเพิ่น
ที่ไม่ควรแบบลืมเลย
เพิ่นเพิ่นทายแม่พี่เจี๊ยบ
เหรอ ฮะ
เพิ่นทายแหละเพิ่นหันมาเบิ่งกันแล้วหัวแม่
อ่า
สองคนนั่นแม่มือกล้องตากล้องเพิ่นน่ะแม่
เออ เออ เออ
ใจตั้งใจ
อืมแล้วหัวได้กันกัน
เออ
พี่ไม่พี่
นั่น
พี่กลับกลับไปแล้วเขาไปหัวรองเท้าพี่ต่อนะ
แล้ว เจ้าปาก
ยังมีภาคต่อ
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราบาดกันเราบาดกันอัน พี่เทพพี่นัทหลับเด้
เออ
ยังไม่กลับ
เออ
เออ
นี่
วางแผนเนี่ย
นี่ได้แล้ว
วางแผน
ท่านนี่นี่
เออ เดี๋ยว
ตั้งใจไว้แล้ว
ล่อ
เดี๋ยว
นี่นี่
ล่อพี่เพชรให้กลับ
เพื่อจะนินทาพี่เพชร
เพื่อที่จะเมาส์มอย
หลอกล่อคอย
มา
เดี๋ยว
การก็เป็นใจอันนี้ก็นอน
บ้าค่อยเขาแสดง
คิดในใจก็ย่านตดนะเนาะกันนะว่า
ไม่ แล้วคืนนั้นเราไม่ได้นอนเพราะว่ารองเท้าพี่เพชรนะ
เดี๋ยวค่อยจะไปเอา
เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยจะไปเอารองเท้าพี่เพชรมาเก็บไว้ได้เป็นที่ระลึก
เออเอาไว้นะคู่นี้ไม่มีใครเหมือนพี่เพชรอีกต่อไปแล้วใส่
แม่นปะ
ใส่แล้วอย่างหล่อเลยอะ
ไม่ค่อยค่อยคิดว่าอะไรวะเหมือนเด็กอนุบาล
ได้เดียวเดียวนี้นะ
เก็บเอาไว้ทำไมเก็บเอาไว้รองเท้าตัวเองมันมาจากไหนเป็นใครไม่สำคัญหรอกมันมาจากไหนเป็นใครไม่สำคัญหรอกเออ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 
โอ้ ยเดี๋ยว
อย่างนี้
ค่อยปวดหัวฮะ
เดี๋ยว อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ด
โอ้บอก
เออ แล้วไอ้เฮ็ดยังไง
อันนี้อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ด
เอาบอก
เออ เออเออ
เจ้าน่ะเตือนไม่ไหว
เออ
เฮ้ยจะเหมือนไงพี่
เออเหมือน
ท่าน นั่นท่านน่าจะกดทุ่งนะนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ท่านน่าจะกดทุ่งนะนี่
เดี๋ยวค่อยจะเอารูปนะแปะลงไปในคลิปนี้
ยัง
เดี๋ยวตนสายอาชีพไป
อันนี้ท่านน่าจะกด สมัยนั้นนะพี่
เออ
ท่านน่าจะกดทุ่งใช่ไหม
เออ
อันนี้อ่านิ้งกุลสตรี
โอ้ เดี๋ยวนิ่งหรือนุ้ง
ไปไปกินข้าว
อันนี้
ไปไปไปกินข้าวเดี๋ยวพอแล้ว
อันนี้ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมภักดีบรรจงจิตอ่า
ฮะ อะไรนะเดี๋ยวคนนี้อะไรนะสี่เหลี่ยมบอก
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมแล้วคนนี้ใคร
คนนี้ไง
คนนี้พี่ลี่
คนนี้กรุงศรีวิไล
โอ้ย เอาค่อยพอแล้วแปดนาทีแล้วจบจบค่อยไม่ไหวแล้ว